สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ค่ะสำหรับในวันนี้แขกรับเชิญของดิฉันนะคะเป็นช่างตัดขนน้องหมาน้องแมวนะคะสายโหดเขาเรียกว่าหน้าตาดูโหดแต่จริงๆคือเป็นสายแบ๊วค่ะเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเรามักจะเห็นคลิปต่างๆที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ยนะคะแล้วคนก็แชร์กันต่อด้วยความน่ารักของช่างนะคะว่ามีการดูแล take care น้องหมาน้องแมวอย่างไรจนกระทั่งตอนนี้นะคะหลายคนติดตามดูบางคลิปมากถึง2ล้านวิวด้วยกันเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงใจดีขนาดนี้วันนี้เราจะมารู้จักตัวตนของเขากันค่ะ
นี่แหละตัดขนอาบน้ำนะ อีมานอนตากแอร์เฉยๆ เดี๋ยวถึงลูกจันทร์อีมาดำปือ โอ้มาเที่ยว ก็ตกใจครับ เพราะว่าถ่ายเล่นๆ
อืม อืม
ถ่ายให้เจ้าของส่งให้เจ้าของดูก็คือก็ลงเฟซเล่นๆ ครั้งแรกได้ประมาณ 50% คือเขายังไม่ค่อยยอม เขาจะดุมาก ลูกจันทร์คือดุมาก
ดุมากๆดุประมาณไหนเล่าพฤติกรรมให้ฟังหน่อย
ๆก็คือจับไม่ได้
รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ขอต้อนรับคุณภาณุพงศ์จงจิตหรือช่างท็อปด็อกอาร์ตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกช่างท็อปเลยนะ
ครับผม
ค่ะช่างท็อปเป็นคนจังหวัดไหนคะ
นครศรีธรรมราชครับ
เกิดที่นั่นเลย
เกิดที่นั่นเลยครับ
ร้านก็อยู่ที่นั่น
ร้านอยู่ที่นั่นเลยครับ
แสดงว่าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่นั่นเลย
อยู่ที่นั่นเลยครับ <laughs> อายุ
<laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
34 ครับ
34
ครับผม
นะคะช่างท็อปนี่คือ เรียนด้านเกี่ยวกับสัตว์มาก่อนหรือเปล่าหรือว่า เรียนด้านอื่นมา
อ๋อ คือตอนจบศิลปะครับ คือผมก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
อืม
ก็มาอยู่ร้านตัดขนหมาเนี่ยครับ เป็นเด็กอาบน้ำหมามาก่อน
ค่ะ
ก็คืออยู่
คือหารายได้พิเศษว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับคือขึ้นมาเรียนแล้วหารายได้พิเศษ
อ๋อ
เป็นเด็กอาบน้ำหมา
อ่า อ่าฮะ
ก็อยู่ไปอยู่มาก็คือมาฝึกเป็นช่าง
อ่า
ก็อยู่เป็นช่างอยู่สักพักหนึ่งก็กลับไปเปิดร้านที่นคร
ค่ะตกลงไอ้ที่เรียนมาสายศิลปะ
ก็เนี่ยมาศิลปะกับหมาเนี่ยครับ
ไม่ กับหมากับแมวเองนะเออแล้ว
<laughs>
เราเป็นคนที่รักสัตว์อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นคนที่รักอยู่แล้ว
อืม
รักหมารักแมวอยู่แล้วครับ
รักหมารักแมวอยู่แล้วนะคะด้วยที่พอกลับไปที่บ้านเนี่ยกลับไปเปิดร้านที่บ้านเนี่ยบอกที่บ้านยังไงบ้างว่า
ครับ ก็ บอกว่าจะมาเปิดร้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ใช้ทุนของตัวเองเปิด
อืมเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่มากครับ เพราะทำเป็นร้านเล็กๆก่อน ตอนแรกคือเปิดตอนปี
อืมอืมอืม
50 ทำเป็นร้านเล็กๆ ประมาณแสนนิดๆครับ
อืม อืม ก็มีโซนอาบน้ำ
โซนอาบน้ำโซนเป็นห้องเล็กๆครับ
อ่า ค่ะ
ทั้งอาบน้ำทั้งตัดขนคืออยู่ในห้องเดียวกันหมดเลย
ในตอนช่วงนั้นเนี่ย หมายถึงว่าคนยังนิยมตัดขนหมาขนแมวไหมคนที่นคร
ช่วงปี50ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ก็คือก็พออยู่ได้ครับเพราะค่าเช่าอะไรมันก็ไม่แพงมาก
เนาะยังไงก็แถวแถวบ้านเราเองถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ในส่วนของช่างท็อปเสร็จแล้วเนี่ยคือในการตัดขนหมาขนแมวคุณคิดราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เริ่มต้นอาบน้ำที่100
อืม
อาบน้ำตัดขนเริ่มต้นที่300
อ
ครับผมื
ม
อยู่ประมาณนั้น
ดูขนาดตัวไหม
ดูครับก็คือเริ่มต้นที่หมาตัวเล็กๆตัว 5โล6โลอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณ150ถ้าอาบน้ำอย่างเดียวคือ100 100ถึง150แต่ถ้าตัดขนก็เริ่มต้นที่300
อือฮึ อืม
ก็รวมตัดขนอาบน้ำหมดเลย
300 บาทเองเหรอ
ใช่
เอาที่บ้านไปอาบได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
6 ตัวที่บ้าน ทุกวันนี้เสียตั้งเป็นพันนะ ตัวละพันตัวละ800อ่ะที่บ้านดิฉันอ่ะอย่างของบ้านดิฉัน ถ้าสักประมาณ30 โล
30โลถ้าอาบน้ำอย่างเดียวก็อยู่ที่ประมาณ500
อาบน้ำอย่างเดียว500
ใช่
ก็ยังถูก
<chuckles>
กว่าที่ดิฉันพาไปอยู่ เออคุณคิดไม่แพงเลยนะ
ครับว่าต่างจังหวัดคิดแพงไม่ได้ครับ
อือฮะ
ต่างจังหวัดก็อยู่ราคาประมาณนี้
ที่ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นหมาหรือแมวที่มาให้คุณใช้เขามาใช้บริการคุณ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมาครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นหมา
ส่วนใหญ่เป็นหมา
เออส่วนใหญ่ตัดขนด้วยไหมหรืออาบน้ำอย่างเดียว
ส่วนใหญ่มาอาบน้ำคือเป็นลูกค้าประจำที่มาอาบน้ำคือทุกอาทิตย์
อืม อือฮึ
เป็นอาบน้ำแต่ว่าตัดขนนี่คือประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนเขาจะตัดครั้งหนึ่ง
อ
ครับผมื
ม แต่ในส่วนของที่ดิฉันเห็นทำไมดิฉันเห็นเป็นแมวเยอะมากเลยเวลาเป็นคลิปออกมา
อ๋อคือที่นครนะครับส่วนใหญ่คือร้านตัดขนอาบน้ำเขาจะไม่ค่อยรับตัดขนแมวกัน
อืม
อาบน้ำตัดขนคือส่วนใหญ่คือเขาจะไม่รับ
เพราะอะไร
เพราะว่าทำยาก
อืม
แมวคือเขาจะข่วนเขาจะตะปบเขาจะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
กัด อ่าฮะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ราคาก็คือแตกต่างกับหมาไม่เยอะเหมือนหมา300แมวก็400อย่างเงี้ยก็คือมันเสียเวลาสำหรับร้านทั่วไปอะครับอืม
อ่าฮะ อืม
คือลูกค้าก็คือเขาจะหลีกเลี่ยงการที่ว่าถ้าไปตัดขนร้านอื่นหรือว่าไปตามสัตวแพทย์อย่างเงี้ย
อือฮึ
คือถ้าว่าเขารับเขาก็ต้องวางยาอะไรอย่างเงี้ยถ้าแมวดุๆจริงๆอะครับ
อืม
แต่บางคนคือจำเป็นต้องทำ
อืม
ครับ
ดังนั้นจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นที่มีคลิปออกมาเพราะอะไร
อา
ตอนแรก่ที่อัดคลิป
ก็คืออาจให้เจ้าของเขาดู
อืม
เจ้าของก็บอกว่าเออ
ตอนแมวมาส่งอ่ะ
ตอนแมวมาส่งปุ๊บเออแมวเรียบร้อยเออ
เออ เออ น้องลูกจันทร์เรียบร้อยมากเลย
ไอ้ส่วนลูกจันทร์นี่คือเขารู้อยู่แล้ว <laughs>
อ๋อลูกจันทร์รู้อยู่แล้วโอ้ลูกจันทร์โอ้แสดงว่าลูกจันทร์สายดุนะ
สายดุอยู่แล้วคือแต่เหมือนตัวอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อสายดุ อ่าตัวอื่น
พามาปุ๊บเออแมวเขาเรียบร้อย
อืมอืมอืม
เออนั่งกินข้าวยังนั่งพับเพียบเลยที่บ้าน <chuckles> คือไม่แซวๆกันเออ
เขาพูดอย่างนี้ เออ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 
ก็ ถ่ายเขาดู
ก็เลยต้องถ่ายให้เขาดูว่า
ถ่ายให้เขาดูว่าพฤติกรรมของเขาอยู่ยังไงเวลามาอยู่กับช่างกับอยู่กับที่บ้านอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
จนเจ้าของเขายอมแล้วทีนี้
อ่า
คือเห็นแล้วว่าโอเคดุจริงๆ
อ่า
ข่วนจริงๆเพราะว่าแมวก็เหมือนเด็ก
อืม
หมาก็เหมือนเด็กคือถ้าอยู่กับผู้ปกครองเงี้ยบางทีเขาก็
ค่ะ
ว่านอนสอนง่ายพอมาอยู่กับคนต่าง
อ่า จากหน้าไม่ชินหน้า
ไม่ ใช่เขาก็ไม่ยอมเขาก็ข่วนเขาก็ตบ
เออ อืม อืมฮึ
ปกติ <chuckles>
อืมคุณโดนมีแผลบ้างไหมตามเนื้อตามตัว
เยอะครับเยอะเยอะส่วนใหญ่ก็
เยอะโอ้โหนี่มีรอยเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
เอามือขึ้นมาบนโต๊ะหน่อยสิคุณอาชีพคุณเนี่ยโดนทั้งนั้นน่ะเนี่ยรู้นี่ไงล่าสุดใหม่ล่าสุด
<chuckles> ใช่ครับ โดนครับ ใช่ครับ
นี่โดนกัดเข้ามานี่นะฮะ
เนี่ยนะ อืม แต่ต้องฉีดยาเป็นประจำอะครับ
คุณต้องฉีดยาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่รอยข่วนนี่ก็มีนี่หลังมือนี่รอยข่วน
ใช่ครับ เยอะ <chuckles>
โอ้ยแสดงว่าโดนผ่านศึกมาเยอะเหมือนกัน
เยอะครับ <chuckles>
วิธีการอย่างคลิปล่าสุดที่เห็นแบบคนแชร์กันเยอะมาก2 ล้านกว่าวิวเลยนะคุณ
ครับ
ตกใจไหมที่คุณแบบลงไป
ก็ตกใจครับเพราะว่าถ่ายเล่นๆ
อืม อืม
ถ่ายให้เจ้าของส่งให้เจ้าของดูก็คือก็ลงเฟซเล่นๆ
อืม
ก็ตกใจเลยแป๊บเดียวเอง <chuckles>
คนแชร์เยอะมากคุณ
ครับ
แล้วเอาไปลงตามเพจต่างๆตาม IG เยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะคะกลายเป็นว่าทุกคนรู้จักคุณไปเลย
ครับ <chuckles>
นะคะเป็นช่างท็อปที่เขาบอกว่าหน้าคุณอาจจะดูโหดๆมีคนบอกไหม
<chuckles> ใช่ครับลูกค้าก็ทักอย่างนั้น <chuckles>
หน้าดูโหดหน้าดูเหมือนจะอาจจะบังคับแมวหรือเปล่าเปล่าเลย
ครับ
ดูใจดีมาก
คือแมวอย่างเงี้ยครับบังคับไม่ได้
อืม
ถ้าบังคับยิ่งบังคับยิ่งแล้วใหญ่
เขายิ่งเกลียด
ใช่
ใช่ไหม
คือแมวมันทั้งขาทั้งสี่ข้างครับ
อือฮึ
คือเขาจะตะปบหมดเลย
อืม
ถ้าบังคับไม่ได้นอกจากว่ากล่อมให้เขายอม
อย่างกรณีอย่างที่เราเห็นน่ะที่คุณแบบอาบน้ำหันมาอ้าวอย่างเงี้ย ทำยังไงอ่ะคุณทำยังไงคือถ้าเขาไม่ยอมจริงๆคือก็คืนเจ้าของเขาอย่างนั้น
คือถ้าไม่ยอมจริงๆอะครับ
อืม
ก็ทำให้ถึงที่สุดก่อน
อือฮึ
ถ้าไม่ยอมจริงๆคือบอก ลูกค้าแมวมาทุกตัวคือบอกเจ้าของทุกคนว่าถ้าทำอาจจะได้ประมาณ60 70หรือ80%
อืม
ทุกตัวจะไม่ได้ถึง100
อืม
นอกจากว่าเรียบร้อยจริงๆนานๆถึงจะมาที
ไม่มีไม่น้อยมากอ่ะ
น้อยมาก
อ่า
10ตัว20ตัวถึงจะมีสักตัวถึงจะทำได้100%จริงๆอะครับ
ฮะคือแบบไม่เกี่ยวกาดเลยอยากทำอะไรทำอยากกางเล็บก็กางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
20ตัวมีสักตัวหนึ่ง
มีสักตัวหนึ่ง
แล้วนอกจากนั้นอ่ะ
ก็แบบนั้นหมดส่วนใหญ่ <chuckles> ส่วนใหญ่จะแบบนั้นหมดเลย
เปอร์เซียดูแลยากกว่าไหม
เปอร์เซียดูแลยากครับคือกรณีที่เคสที่ตัดขนคือต้องจำเป็นจริงๆถึงจะตัดให้
อืม
ไม่ใช่ว่านิ่งๆมาแบบพี่ผมจะตัดขนดูในคลิปผมตัดขนผมไม่ตัดให้
เออจู่ๆเนี่ยที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะที่เราเห็นแบบตัดแล้วแบบหน้าไม่พอใจมากๆเลยเพราะเหลือแต่ตัวเหลือแต่เอ้ยเหลือแต่หัวตรงตัวหายหมดนั่นตัดเพราะอะไรอันนั้น
คือเป็นเชื้อรา
อ๋อ
เป็นเชื้อราคือเจ้าของอาบน้ำเองส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อราหมด
อืม
เพราะว่าอาบแล้วเป่าไม่แห้ง
ค่ะ
เป็นสังกะตัง
อือฮะ
แล้วก็ขนแบบ ไปแพ้อะไรมาไม่รู้แล้วก็ขนร่วงทั้ง ทั้งบ้านอย่างเงี้ย
อะฮะ
ก็คือตัดให้แต่มาแบบคนสวยๆก็คือให้อาบน้ำอย่างเดียวคือไม่ตัดขนให้เพราะแมวตัดขนผลเสียมันจะเยอะ
อา อืม อืม
พอตัดไปแล้วบางตัวคือข้าวจะไม่กินซึมคือแมวเขาจะมีความรู้สึก
เออๆเขาไม่ชอบเขาอายเป็นนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
บางตัวถึงกับว่า กินข้าวไม่กินข้าวไปหลายวันเลย
อืม
ก็มีครับ
แสดงว่าคุณก็ต้องศึกษาสภาพจิตใจแมวหมาพอสมควรเลยนะเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ <chuckles> แต่ว่าต้องบอกให้เจ้าของยอมรับด้วยครับ
เออแล้ว อย่างเริ่มแรกที่ ถ่ายคลิปลงไปเนี่ยนะคะคือเริ่มจากแมวมาก่อน
เริ่มจากหมา
เออเริ่มจากหมาก่อน
เริ่มจากหมาก่อน
เออ
ครับแล้วก็แมวก็คือถ่ายควบคู่
ถ่ายทุกตัวเลยไหม
ไม่ทุกตัวครับไม่ทุกตัว
เฉพาะบางตัวที่ดุ
เฉพาะบางตัวใช่ครับเพราะบางตัวที่ว่าดุคือถ่ายเจ้าของเขาดู
อืม
ว่าทำบางคนคือเขารู้ว่าหมาแมวเขาดุแต่อยากรู้ว่าทำยังไง
อืม อ
อยากืรู้ว่าเราไปบังคับหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออยากคือเป็นความสงสัยของเจ้าของ
ม อืมๆ อือฮึ
ก็คือถ่ายเขาดูว่าดุอย่างนี้เราก็ทำได้
อืม
ใช่ครับ
เราจะมีวิธีของเรา
ใช่ครับมี
คือไม่มากระชากเสื้อเชือกหรือกระชากคอเราไม่ทำอย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
<coughs> แล้วในบางตัวที่ดิฉันเห็นนะที่คุณ เห็นดุมากมายแต่ผลสุดท้ายก็ยอมให้อาบคุณทำยังไง
ก็คือ แมวเหมือนเด็กผมบอกแล้วแมวเหมือนเด็กก็คือ เราพูดกับเขาดีๆ
อืม
ค่อยๆทำค่อยๆลูบค่อยๆเดี๋ยว สักพักเดี๋ยวเขาก็ยอม
ต้องมีขนมล่อไหม
บางตัวครับ
อืม
หมาแมวส่วนใหญ่พอมาถึงร้านไม่ต้องเอาหนมมาให้กินคือเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่กิน
อืม
เขาจะมีความเครียดอยู่แล้วไง
อืมแบบแปลกที่
มาที่ร้านใช่ใช่
อืม
นอกจากว่าทำอะไรเสร็จแล้วถึงจะให้เขากิน
อือฮึ
บางตัวเขาก็กินนะครับ
อ
แต่ถ้าจังหวะที่ว่าเริ่มมาใหม่ๆเนี่ยจะกล่อมให้อาหารกินส่วนใหญ่จะไม่กิน
ืม อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามาสถานที่อย่างเงี้ยคือมีทั้งหมามีทั้งแมวคือความเครียดมันจะเยอะ
อืมๆ
หมาแมวความเครียดมาถึงก็คือต้องให้เขาหายเครียดก่อน
อืม
ต้องค่อยๆกล่อมค่อยๆลูบอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ดังนั้นวันๆหนึ่งคุณรับได้สักกี่ตัวเนี่ยเห็นแบบดูแลแต่ละตัวน่าจะใช้เวลากล่อมกันพอสมควรนะเนี่ย
ก็แล้วแต่บางวันครับ
อืม
บางวันก็รับได้เยอะ10กว่าตัว
อืม
15-16ตัวก็มีแต่บางวันรับได้4-5ตัวเพราะขึ้นอยู่กับสภาพของแมวด้วยหมาด้วยว่าวันไหนที่หมาดื้อมากๆดุมากๆก็รับได้น้อย
อือฮึ อ
ครับมันืแล้ว
ม
มันขึ้นอยู่กับของแต่ละวัน
อืมหลังจากที่คลิปคุณโด่งดังออกไปลูกค้ามาเยอะขึ้นไหมคะ
ก็เยอะพอสมควรครับ
เออ
ส่วนใหญ่ลูกค้าในตัวเมืองนครนะครับเขาจะรู้อยู่แล้ว
อะฮะ อืม
ว่าร้านผมคือรับหมาดุแมวดุอย่างเงี้ยคือรับทำแต่ส่วนใหญ่ที่ว่าตอนนี้คือเริ่มมาคือต่างจังหวัด
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับจากสุราษฎร์หาดใหญ่อย่างเงี้ยคือ
หาดใหญ่เลยเหรอ
ใช่ครับมาคือนัดกันมา
ม
นัด จองคิวล่วงหน้ากันมา
ยังไงยังไงเล่าซิคือมากันกี่ตัวหรือยังไง
คือว่าเขาจะโทรมาก่อนผมบอกแล้วคือโทรมาก่อนแล้วก็บอกลูกค้าทุกคนว่าถ้าแมวมาจากต่างจังหวัดเงี้ย
อืม อืม
ต้องทำใจไว้ด้วยว่าบางตัวผมก็ทำไม่ได้ผมไม่ใช่ว่าทำได้ทุกตัว
อืม อืม
ก็คือแต่เขาว่าเสี่ยงที่จะมา
อืม
ครับ
ทำไมอ่ะเขาถึงกล้าเสี่ยงอยากจะมาลองของหรือยังไงกับคุณ
ไม่ก็คือถ้าว่าเหมือนเขาบอกว่านี่เจ้าของคือผู้เจ้าของเขาพูดเองว่าแถวแถวเขาคือเขาไม่รับ
อืม อ๋อไม่รับแมว
ใช่ไม่รับแมวรับเฉพาะร้านสัตวแพทย์แต่ร้านสัตวแพทย์คือเขาต้องวางยา
อ่า อ๋อใช่
ถึงจะตัดได้
เพราะว่าถ้าดุมากๆเขาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานของเขาอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมคือเขาจะหลีกเลี่ยงมาหาผมเพราะสาเหตุแบบนี้
เออ เออ
ครับ
เอาละถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเราจะมาให้ช่างท็อปเมาส์กันเลยละค่ะว่าน้องหมาน้องแมวแต่ละตัวมีฤทธิ์เดชขนาดไหนและวิธีการกำราบเขาทำอย่างไรในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่างท็อปด็อกอาร์ตนะคะ ช่าง ตัดขนหมาแมวที่แบบว่าหน้าโหดแต่สายแบ๊วนะคะ มุ้งมิ้งซะเหลือเกินค่ะ เวลาคุยกับหมากับแมวนะคะ จะมีเสียง2เสียง3นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคลิปแต่ละคลิปเนี่ยสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะ คลิปน้องลูกจันทร์นั่นเองค่ะ น้องลูกจันทร์นี่เป็นของใครอะไรยังไงมาจากไหนคะ
ก็ลูกจันทร์นี่คือมาเป็นลูกค้าประมาณปีนึงนะฮะ
อืม
ก็คือเขาก็ไปทุกร้านแล้ว
อยู่ในนครเนี่ยแหละ
อยู่ในนครเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวตัวเมียครับ
เป็นตัวเมีย
ใช่ครับ
นะคะ
ก็ไปทุกร้านแล้ว
ค่ะ
ไม่มีใครรับ
อืม
ก็มาหาผมเนี่ย ประมาณปีนึงก็คือทำมาตลอดคือเขาจะมาประมาณเดือนละครั้ง
ค่ะ
ครับผม
ครั้งแรกที่เจอกันกับน้องลูกจันทร์เป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกได้ประมาณ 50% อ่ะ <laughs> คือเขายังไม่ค่อยยอม
อืม
เขาจะดุมากลูกจันทร์คือดุมากๆครับ
ดุมากๆดุประมาณไหนเล่าพฤติกรรมให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือจับไม่ได้
มาอ้าวเหรอ
จับไม่ได้จับแล้วกัดเลยตบเลย
อุ้ย
ประมาณนั้นเลย
เอาจับไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยแล้วคุณทำยังไง 50% ครั้งแรก
ก็ค่อยๆลูบค่อยๆทำแต่แมวส่วนใหญ่คือมันแมวหมาแมวทุกตัวมันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่แล้วเราต้องหาจุดอ่อนของเขาให้เจอ
อ๋อ อ่าฮะ
เหมือนลูกจันทร์อย่างเงี้ย
จุดอ่อนเขาอยู่ไหนจุดอ่อนเขาอยู่ไหน
คือแมวปกติเขาก็จับต้นคออย่างนี้ได้อยู่แล้วก็คือเราก็จับต้นคอ
อือฮึ อืม
จับต้นคอเราก็จับอย่างนี้แล้วก็อา
อืม
บได้ แต่ว่าเวลามาเป่ามันจะยากหน่อยคือแมวส่วนใหญ่มันจะกลัวได
เออเสียงดังๆอ่า
ใช่ครับ ก็เปิดแป๊บหนึ่ง
อ่า
หยุดเปิดแป๊บหนึ่งหยุดก็คือค่อยๆทำใช้เวลานานนะครับ
โห กี่ชั่วโมงกว่าจะกับน้องลูกจันเนี่ย
คือ ประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ครับผม
กับ400 บาท
สองลูกจันทร์อาบน้ำอย่างเดียว250
250ด้วย
<chuckles>
2 ชั่วโมง250พร้อมกับรอยข่วนและกัดที่อาจจะมีการเกิดขึ้นได้บ้าง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วยังไงฮะเจ้าของเขา happy ไหมกับ 50% งานครั้งแรก
ก็ดีกว่าไปวางยาครับ
เออก็จริง
ดีกว่าพาไปวางยาก็หลังๆพอครั้งต่อไปก็เริ่มจะได้ขึ้นแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังได้
เออ
80%
ก็ยังหันมาฟ่อๆอยู่
ก็ยังอยู่แต่ดีหน่อยก็กล่อมไม่นานแล้วทีเนี้ย
อา
ปกติจะกล่อมเกือบชั่วโมงอะถึงจะได้จับ
เดี๋ยวนะแล้วอาบน้ำอีก2 ชั่วโมง
ใช่ ก็คือทั้งกล่อมทั้งอาบทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณ2
เออเธอ 2 ชั่วโมง
ชั่วโมง
อืม
<chuckles>
คุณต้องใจเย็นมากเลยนะ
ใช่ครับต้องใจเย็น
อื้อฮือเย็นไม่ธรรมดาแล้วขำมากเลยค่ะที่แบบว่าพอบอกอาบน้ำปุ๊บเขาจะมีปฏิกิริยากับคำนี้ทันที
ใช่ครับ
เขากลัวหรือยังไงคะมันฝังใจเขาหรือยังไง
<chuckles> มันอาจจะฝังใจมาจาก อาจจะ
ที่บ้านหรือเออๆพอบอกอาบน้ำปุ๊บ
จากเจ้าใช่ๆอาจจะฝังใจจากที่บ้านก็ได้ครับ ฟ่อเลย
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 ตัวอื่นก็เป็น
ตัวอื่นก็เป็นครับ
แสดงว่าที่เขาบอกว่าแมวนี่เกลียดน้ำนี่อาจจะไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะเฉพาะบางตัวนะคะ
ใช่ครับ
พอแต่คนที่เขาเห็นน่ะด้วยการพูดตามสไตล์ของคุณน่ะ ลูกจันอาบน้ำอย่างเงี้ยตามภาษา
ภาษาใต้ครับ
ใต้ของคุณเนี่ยไม่อาบก็ไม่อาบอย่างเงี้ย คือคนชอบมาก
ครับ <chuckles>
ส่วนใหญ่ก็มีคำชมเข้าไป inbox เข้าไปเขาเขียนอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็ให้ คือชอบอะครับชื่นชมว่าเออเก่งอะไรเงี้ยครับใจเย็น
อืม อืม อืม
ทำได้
อือฮึ
ประมาณนั้นครับ
คนก็เลยบอกอยากเอาแมวไปอาบบ้าง
ใช่ครับ <chuckles>
มีมาถามเคล็ดลับเราไหมคะ
ก็ inbox มาเยอะ
อืม
ว่าทำยังไง
อืม
บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ที่ความชำนาญของช่างมากกว่าครับ
อือฮึ
ก็คือ ความชำนาญในการจับการหลบการหลีกอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือจะไปสอนไม่ได้ว่าเออต้องจับยังไง อย่างเงี้ย
อืมขั้นตอน ขั้นตอนการ ดูแลเขา มีอะไรบ้างสมมุติดิฉันเอาแมวไปฝากที่ร้านคุณเนี่ยคุณจะทำยังไงกับแมวดิฉันบ้าง
ครับ ถ้าเอามาอาบน้ำ หรือว่า
อืมเอามาอาบน้ำตัดขนอะ
ก็คือ อาบน้ำปกติเนี่ยครับก็คือไดร์เป่าขนให้แห้งคือเน้นทำให้เรียบร้อยครับทำให้แห้งที่สุด
อืม อืม
ที่จะทำได้
อือฮึ
เพราะแมวนี่ถ้าทำไม่แห้งแล้วมันเชื้อรามันเกิด
ใช่
ครับผม
อะฮะแล้วช่วงตัดขนล่ะคะทำยังไงถึงจะปลอดภัยที่สุดคะ
ถ้าว่ามันก็มีวิธีป้องกันนะครับเหมือนใส่
อือฮึ
collar ใส่อะไรให้แมวแบบ safe อย่าให้มันแว้งมากัดเราได้ครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ ไม่ค่อยได้ใส่เพราะมันไม่ถนัด
อา อ๋ออืม ก็เลยโดนกัด
<chuckles> ก็เลยโดนบ่อย
เวลาเขาตะปบเขาดุแค่ไหนเรา
ก็ส่วนใหญ่ที่ว่าทำไม่ได้เลยอะครับ
อืมอืม
แมวกลัว
อืม
แมวขี้กลัวจะทำไม่ได้
เอ้าเหรอ
ถ้าแมวกัดอย่างเงี้ยกัดเราก็หลบได้เราก็หลีกได้
อืม อือฮึ
แต่แมวกลัวเงี้ยเวลาแมวมาถึงร้านปุ๊บผมจะ test ดูก่อนว่า
เออเออ
แมวตัวนี้กลัวหรือเปล่า
เออฮะเทสยังไงคะ
ก็คือเปิดไดจ่อดูว่าถ้ามีปฏิกิริยาในการกลัวแล้ว
อ๋อ อืม
ตัวนั้นจะ ให้เจ้าของมารับเลย
อืม
แต่ถ้าว่าแมวดุส่วนใหญ่เขาจะไม่กลัว
อือฮึ
ก็คือเขาจะฟ่อเขาจะตบอย่างเดียวเงี้ยก็คือเราหลบได้เราทำได้ถ้าอย่างนั้นนะ
อือฮึ อืม
ครับ
ยังเห็นแมวตัวอื่นที่บอกว่าแจกรอยยิ้ม ลูกค้าแต่ละตัวที่ไม่แจกรอยยิ้มนะคะให้กับช่างท็อปอยู่เป็นประจำนะคะเป็นรอยยิ้มที่แบบเห็นสีเขี้ยวชัดเจนมากมาย
<chuckles> ครับ
อันนั้นคุณก็คือคอยตามเก็บภาพ
ใช่ครับ
เก็บรอยยิ้มลูกค้า
เก็บรอยยิ้มลูกค้า <chuckles> ความประทับใจ <chuckles>
<laughs> เป็นความประทับใจที่แบบลูกค้าแต่ละตัวมีรอยยิ้มเยอะแยะมากมายตอนนี้ทำอยู่คนเดียวหรือต้องมีช่างคนอื่นช่วยไหม
ทำอยู่กับแฟนครับ
อืม
สองคนคือจะไม่จ้างช่างจะไม่จ้างเด็ก
เพราะอะไร
เพราะ ใจคือต้องรักจริงๆอะครับเพราะว่าร้านผมนี่คือรับทุกรูปแบบ
อืม อืม
แมวดุแมวกัดอย่างเงี้ยคือรับหมดถ้าว่าให้คนที่ใจไม่รักจริงๆมาทำอะคือทำไม่ได้ คือเรายอมทำคนเดียวดีกว่าทำกับแฟนดีกว่าเพราะว่ารับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นลูกค้าเยอะจริงๆก็รอลูกค้าเขารอได้ครับ
อืม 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 อืมเขาเข้าใจ
ครับเขาเข้าใจครับ
เขารอคิวได้ใช่ไหมคะแล้วพอคลิปต่างๆดังออกไปขนาดนี้ราคาเพิ่มไหมคุณ
ครับ ไม่เพิ่มครับ ไม่เพิ่มมีแต่ ลดให้ด้วยซ้ำ <laughs> บางทีเราทำให้เขาไม่เรียบร้อยครับ
อ้าว ซะอย่างนั้นน่ะ เออเออ
ได้70-80%นี้ก็ลดให้ไปเหลือ350บ้าง300บ้างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วส่วนตัวตัวคุณเองมีเลี้ยงสัตว์ด้วยไหม
เลี้ยงครับ
เลี้ยงอะไรบ้าง
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเงี้ยเลี้ยง
เอาหมากับแมวด้วย
ครับ
มีเลี้ยงเองเหมือนกัน
มีเลี้ยงเองเหมือนกัน
ดุไหมฮะ
ไม่ดุครับ
อ๋อทำความสะอาดง่าย
ครับผม
อาบน้ำง่าย
อยู่ อยู่ได้กับทุกคน <chuckles>
เออดีเนาะ ดังนั้นพอเราเป็นช่างเขาเรียกว่าช่างตัดขนที่ ตอนเนี้ยโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างมาก
ครับ
เดินไปไหนตัวไหนมีคนจำคุณได้ไหม
จำได้ครับจำได้ส่วนใหญ่ในนครก็จะจำกันได้หมด
อ่าฮะเขาทักคุณยังไงบ้าง
ครับ เออเนี่ยช่างตัดขนหมา <laughs>
<laughs> ช่างตัดขนหมา
ครับ
นะคะแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่า มีคน inbox เข้ามาถามวิธีของเราเยอะ
ครับ
อยากจะให้คำแนะนำกับพวกเขาหน่อยในการที่แบบ งานแบบนี้ต้องใจเย็นขนาดไหนหรือใครที่แบบมีแมวดุๆแบบเนี้ยให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ก็ถ้าจะอาบน้ำหรือว่าตัดขนอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าว่า ทำไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
พาไปให้ช่างที่ชำนาญดีกว่า
อืม
แต่ถ้าว่าคิดจะทำเองครับต้องใจเย็นๆอย่าไป ใจร้อนกับเขาคือสัตว์พวกนี้มัน คิดซะว่าเขาเป็นเด็ก
อือฮึ
เด็กคนหนึ่งที่ว่าเราสามารถกล่อมได้ทำได้หมดอะครับ
อืม อืมนอกเหนือจากหมาและแมวมีสัตว์ประเภทอื่นมาให้คุณไหมคะ
กระต่ายหนูแฮมสเตอร์พวกนี้มาหมด
หนูแฮมสเตอร์
ครับ
อาบน้ำด้วยเหรอ
อาบน้ำ <chuckles>
เดี๋ยวนะแฮมสเตอร์มันใช้ทรายไม่ใช่เหรอ
ก็บางคนคือบางที หนูตะเภาหนูพวกเนี้ยครับที่ว่าขนยาวๆเงี้ยเขาเรียกหนูอะไร
เออเออ เออเออเออ
มาอาบน้ำบ่อยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คุณอาบน้ำหนูด้วยเหรอ
อาบหมด <chuckles>
แมวไล่กัดไหมคะในร้านนี่รออยู่โอ้โหหนูกับแมวเจอกันได้สนุกสนาน
อ๋อไม่มีครับ <chuckles>
ที่ร้านน่าจะเฮฮามากเปิดทุกวันเลยไหม
เปิดทุกวันครับตอนนี้เปิดทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด8:30ถึง สองทุ่ม
อืม แต่เช้าเลยนะเขามากันตั้งแต่เช้าไหมคะ
ครับผม ส่วนใหญ่มาตั้งแต่เช้าเพราะว่าบางคนคือเขาไปทำงานนะฮะ
อืมอืม
เอาเด็กๆมาไว้ก่อนแล้วเลิกงานค่อยมารับ
อือฮึ อ๋อเราก็ต้องมีกรงในการ
ใช่ใช่ครับ
ดูแลเขาไว้
ครับผม
แล้วก็คิดค่ากรงไหมค่าเฝ้าประจำวัน
ไม่ครับ คิดอาบน้ำตัดขนอย่างเดียว
แล้วข้าวเรากลางวันอ่ะ
ก็มีอาหารเม็ดให้ที่ร้าน
ให้อาหารอีก
<chuckles> มีอาหารเม็ด
คุณท็อปคุณมีกำไรมาเหลือบ้างไหมเนี่ยเดือนเดือนหนึ่ง
ก็พออยู่ได้ครับ <chuckles>
เอ อมีอาหารให้อีกต่างหากนะ
<chuckles>
ฝากเลี้ยงซะอย่างนั้น
ครับ
นะคะดูแลอย่างดีใจดีขนาดนี้นะคะไปอุดหนุนได้ติดตามดูใน Facebook คุณได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ชื่อภาณุพงศ์จงจิต
ครับผม
อันนี้เลยที่คุณจะเห็น
ใช่ครับ
สัตว์ต่างๆที่คุณถ่ายคลิปลงมา
ครับ
พร้อมกับรอยยิ้มประทับใจนะคะแล้วก็รวมถึง
<chuckles>
แน่นอนไปใช้บริการได้ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ซอยศรีธรรมโศก2ครับแยก4
แยก4
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
086-990-9472ครับ
จากต่างจังหวัดกรุณาโทรนัดก่อนเลยนะคะ
โทรนัดก่อนนะ <chuckles>
โทรนัดก่อนนะว่าวันนี้คนจะแน่นหรือไม่แน่นนะคะท้ายสุดนี้อยากจะพูดอะไรถึงแฟนคลับที่แบบติดตามคุณและชื่นชมคุณมากมายคะเชิญเลยค่ะเป็นภาษาถิ่นของคุณก็ได้อะ
ขอบคุณมากนะครับที่ว่า
นี่ในกล้องนี้กล้องนี้
ขอบคุณมากนะครับที่ชอบ ผมจะทำงาน ให้ดีที่สุด พามาได้ครับ
นี่พามาได้ครับ
<chuckles>
พามาเป็นเพื่อนน้องลูกจันทร์
<chuckles>
<laughs> นะคะมีดุกับน้องลูกจันทร์ไหม
มีครับ
มีดุกับน้องลูกจันทร์อีกเหรอ
มีครับ
โอ้ฝากบอกน้องลูกจันทร์ด้วยว่าตอนนี้น้องลูกจันทร์กลายเป็นเซเลบไปแล้วอะคนติดตามเยอะมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับช่างท็อปด็อกอาร์ตนะคะช่างตัดขนสัตว์ที่ใจดีใจดีมากๆเลยนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเรารอดูคลิปต่างๆของเขาอยู่นั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<chuckles> ครับผม ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่นะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่ทั้งช่อง 20 Bright TV วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กลุ่มฮิจราเนี่ยเขาก็ทรมานเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย ไปขอข้าวจากพระราชาบอกเนี่ยฉันขอหน่อยได้ไหมฉันจะอดตายกันหมดแล้วอะไรเงี้ยราชาก็ไล่กลับบอกว่าเนี่ยแบบอัปมงคลแบบรักกับเพศผิดเพศอะไรเงี้ยกลับไปแบบหมู่บ้านของเธอซะไปอยู่กับพวกเธอซะไปอดตายกันให้หมด
อืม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 
ฮิจราก็เลยเศร้าไม่รู้จะทำไงก็จัดกองไฟบูชาพระแม่กาลีในใจเศร้านะพี่บุ๋มแต่ต้องสนุกสนานต้องเต้นต้องระบำเพราะว่าเทพจะมาตามเสียงดนตรี
อืม
ตามการร่ายรำตามการร้องเพลงสรรเสริญเขาก็ระบำหน้ากองไฟระบำระบำเพื่อที่จะอัญเชิญพระแม่กาลีมาโปรด